สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ สวัสดีไปยังแฟนเพจนะครับเพชรรุ่งเรืองนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพชรรุ่งเรืองแทรคเตอร์ Channel นะครับ วันนี้นะครับ 18 ตุลาคมนะครับ 2565 ส่งมอบรถขุดโกเบโก้ SK 120-1 Mark T นะครับ อันนี้เป็นตัวซีเรียนสูงนะครับซีเรียน 8,000 LP-08853 นะครับ ไฟฟ้าครบนะครับ เอกสารจดเล่มทะเบียนให้ลูกค้านะครับ ไฟแท็กกว้าง 50 เซนนะครับคันนี้ไฟฟ้าครบนะครับ คันนี้ไฟท้ายติดไฟสวิงวิบวับนะครับแต่ไฟท้ายไม่ได้เปิดนะครับ ไฟสวิงวิบวับวิบวับนะครับตามสไตล์เพชรรุ่งเรืองแทรคเตอร์นะครับ ทำการเอาเจ้าโกเบโก้ SK 110-1 Mark T นะครับ ขึ้นรถ 12 ล้อนะครับ เพื่อเดินทางไปส่งคุณลูกค้านะครับ ปลายทางที่จังหวัดบึงกาฬนะครับคันนี้ ไฟฟ้าครบซีเรียนสูงนะครับ เล่มทะเบียนนะครับ นะครับ ทำการเอาขึ้นรถ 12 ล้อเรียบร้อยนะครับ สำหรับ Mark T ซีเรียนสูงคันนี้นะครับ นะครับไปชมบอดี้รอบๆคันนะครับ เดิมๆนะครับ สีเดิมๆนะครับทำการพ่นสีช่วงล่างใหม่นะครับ บุมอาร์มสวยครับ เฟรมเลี่ยมจัดนะครับ ทำการย้ายนะครับ จะส่งโดยทีมงานเสียโต้งนะครับ 12 ล้อซีรีส์700นะครับ รอไปส่งคุณลูกค้านะครับลูกค้ารอรับที่บ้านได้เลยนะครับ สภาพโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับเจ้า Kobeco SK 110-1 Mark T นะครับ ซีเรียน 8,000 นะครับ IP-08853 นะครับ ไปชมบอดี้เขานะครับ บอดี้สวยนะครับ สีเดิมๆ นะครับ เรากำลังจะออกเดินทางนะครับ ไปส่งผู้ลูกค้า ปลายทางที่จังหวัดบึงกาฬนะครับคันนี้สำหรับ Kobeco SK 110-1 Mark T นะครับ ซีเรียนสูงไฟฟ้าครบนะครับ เอกสารและทะเบียนนะคันนี้ ไปประจำการที่บึงกาฬนะครับ ขอให้ลูกค้าเฮงรวยๆนะครับขุดเงินขุดทองเข้าบ้านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ช่องเพชรรุ่งเรืองแทรคเตอร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ